มาทั้งยวงเลย ขึ้นได้ไหมเนี่ย อืมลมพัดที่ไหน สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน เจอเจอกับผมอีกครับสองบ้านร้านไทยบ้านครับผมเนาะวันนี้เนาะ มาออกตีปลาคือเก่าครับมื้อนี้หาไม้ ตีปลาช่อนด้วยกบยางนะครับกบยางนารันโอเคครับ ไปดูครับมื้อนี้สิมีจักแต้มครับมื้อนี้ แต่ก็ใส่กบยางเพราะว่ามีหลายรุ่นครับโอเคครับไป ไปเบิ่งกัน ว่า สิมีแต้มหน่อยหลายปานใด โอ้โห ยอดขี้เหล็กครับสวยมากเลยเนี่ย เนี่ย บรรยากาศเช้าๆครับดูยอดขี้เหล็ก อย่างแจ่มเลย สวยงามครับ ถ้าไม่ได้ปลาวันนี้ก็ น่าจะเก็บยอดขี้เหล็กโอเคครับไปเป็นหมาย หมายทุ่งนาครับเนี่ย ข้างๆโอเคครับไปไม่รอช้า ไปกันเลย บรรยากาศเช้าๆที่ทุ่งนาครับ อืม อืม ช่อนคลองครับเนี่ยตัวนี้ อือ มาทั้งยวงเลย จะขึ้น ขึ้นได้ไหมเนี่ย อืม ช่อนคลองครับ อมมิดเลย อมมิดเลยครับ มุดเลยอะ นี่ครับ ช่อนคลอง นี่ครับตีเข้าหมายนู้นครับ ฝั่งนู้น เช้าเช้าครับบรรยากาศเช้าเช้า บรรยากาศเช้าเช้าครับ นี่ครับนู่นตีเข้าหมายนู้นฝั่งนู้น โอเคครับ เดี๋ยวตามแต้มต่อครับเนี่ย อมมิดเลย หนวดข้างในโอเค เดี๋ยวตามแต้มต่อครับกบยางนั่นช่อนคลองใสสวยโอเคไป นี่ครับ เช้าเช้าตีล้อตะลิง คลอง เดี๋ยวปวดเหยื่อก่อนครับ ปวดปลาก่อน นี่ครับลงคอ ส่งนานเลย ส่งแล้วลงคอเลย ส่งนานลงคอ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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  นี่ครับสวยงามเลย น่าจะห้าหกขีดได้ครึ่งโลประมาณครึ่งโลครับโอเคครับไปลุยต่อ อยู่เลย กบยางที่ใช้วันนี้ก็กบนารันครับแต่ก็จะใช้หลายตัวหน่อยก็มีกบยางหนูจวด กบยางหมักแด้ แล้วก็กบยางตัวใหม่โอเคครับ ปลาขึ้นอีกแล้ว เนี่ยครับ ก็จะมีหลายรุ่นหน่อยแต่วันนี้ก็ใช้ปลาปนกันไปโอเคครับไป เดี๋ยวตามเต็มต่อนะครับเนาะ โอเค ดีกันต่อ ว่าได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สาม ได้ข้างใน
สามตัว ข้างใน
ข้างในมันขึ้นเยอะแต่มันไม่กิน
เหรอ ปลาอะไรปลาเข็งเนี่ย ปลาหมอ
ตัวใหญ่ข้างใน
อ่ะไหนยกหน่อยดิ โอ้ยอดเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตก หน้าบ้าน ไอ้ตรงที่เขา นั่น เสาปูน
เหยื่ออะไรเหยื่อมันหมู เหยื่อมันหมูชื่ออะไรนี่
ด่า
ด้า เจอหนุ่มด้าแล้วตกปลาปลาหมอครับเนี่ยปลาหมอ ได้หลายตัวแล้ว สวยงามเลย โอเครอดูผลงานน้องด้ากัน ตกปลาหมอ แน่ทิ้งลงเมื่อกี้ <laughs> เนี่ย ยอดเลยน้องด้าเจ้า มันโดนเหงือกก็โดนไหลนะ
โดนป่านะ
โอ้เบ็ดตัวเล็กเนาะ เออว่ะ
เบ็ดตัวใหญ่ก็มีมัน จม หนัก
แวะมาพอดีครับมาเจอน้องด้า ตกปลาหมออยู่ แต่มีนู้น มีเหยื่อปลอมด้วย แต่ตอนนี้ตกปลาหมอก่อนเห็นปลาหมอเยอะ เอาอีกเอาอีก แจ๋วเลย ว่าไป อยู่ไหนพักอยู่ไหนเนี่ย
ตรงโค้งตรงนั้นน่ะตรงโกดัง
เหรอ เดี๋ยวน้าถ่ายคลิปเดี๋ยวน้าให้เหยื่อปลอมไปตัวนึง เอาไปใช้
อันนี้เหยื่อก็ยืมเข้ามา
เออน้ามีอยู่เดี๋ยวน้าแบ่งให้
ไม่ติด ปลามันเยอะมันไม่กิน ถึงพื้น ได้
ถึงพื้นอ่ะ อืมลมพัดที่ไหน ลมพัดที่ไหน <laughs> อุ้ยดิเขาเนี่ย
ไม่ได้ถูกมา กลับไปเอา
เอาใส่กระแป๋งดิ อ้าวโลดแล้วตา ตัวเร็วเร็ว ใส่น้ำ ดีครับ พอดีมาเจอน้องด้าวันนี้ครับเนี่ย นั่งตกปลาอยู่ ผมได้ตัวหนึ่งปลาช่อน เดี๋ยวผมจะเอาปลาช่อนให้น้องด้าไป ไปกินเนาะ แล้วก็จะเอาเหยื่อให้น้องด้าไปตัวหนึ่ง เหยื่อกบยาง เนี่ยครับ ช่อนไซส์งามเลยครับเนี่ยครึ่งโลได้ เดี๋ยวให้น้องด้าไป น้องด้า เอาถุงมาใส่ วางไว้ เฮ้ยกินทั้งไม่เป็นไรได้ปลาช่อนมาแล้ว ได้ปลาช่อนมาแล้ว เดี๋ยวให้น้องด้าน้องด้าไปครับมาเจอน้องด้ามาเลย นั่งตกปลาหมออยู่ กล้องไหม ทักทายกล้องหน่อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อให้น้องด้าไปตัวหนึ่งครับกบยางเนาะ ได้หลายตัวแล้วน้องด้า ได้ปลาหมอหลายตัวแล้วพอดีผมมาเจอพอดี เดี๋ยวผมว่าผมจะเลาะ ตีปลาช่อนกลับบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องบ่าวรันไทบ้านครับผมช่องนี้ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวไว้ก่อนหน้าเจอกันคลิปใหม่นะครับผม เดี๋ยวให้น้องด้าสีส้มไป นี่ครับ กบยางมันในสีส้ม ได้ เขาครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะด้าโอเคได้ เดี๋ยวนะกลับก่อนนะ ก็พอดีมาเจอน้องด้าเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ ให้เหยื่อไปตัวหนึ่ง แล้วก็ ให้ปลาไปตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่งปลาช่อน เดี๋ยวผมก็จะเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆแล้วกลับบ้านโอเคครับ กลับกัน